หยุดสร้าง
เชิญค่ะ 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 คุณประชาคุณประพลเชิญข้างในเลย
เดี๋ยว แล้วนี่คุณสจีอยู่หรือเปล่าเนี่ย
นี่ไม่อยู่ค่ะ ออกไปบริษัทกันหมด
เฮ้ย ก็ยังชั่วนะ
คุณพ่อจะมาช่วยคุณอินหาพินัยกรรมครับ
จริงเหรอคะ ดีจังเลยค่ะ คุณอินคงดีใจที่มีพวก คุณประชารู้ไหมคะ คุณสจีอ่ะเที่ยวได้เอาใครต่อใครก็ไม่รู้ เต็มบ้านไปหมดเลยนะคะ มาช่วยกันค้นหาเนี่ยวุ่นวายไปหมดเลยล่ะค่ะ
งั้นเหรอ แล้วทำไมวันนี้มันดูเงียบเชียบจังเลย
อ๋อ คือว่าพักรบค่ะ เพราะว่าคุณอินน่ะไม่สบาย คุณสจีก็เลยถอยทัพก่อนไงคะ
คุณอินเป็นไรกิ่งแก้ว
อุ้ย ไม่ต้องตกใจหรอกค่ะ ต้องดีใจกัน คุณอินกำลังท้องค่ะ
ท่าทางดูแย่มากเลยนะ มานี่สิฮะ ผมอุตส่าห์ให้แม่ครัวเขาทำข้าวต้มให้คุณ กินซะหน่อยครับ
ฉันกินไม่ลงอ่ะ
กินไม่ลง อย่างนี้เขาเรียกแพ้ท้องหรอ ถ้ากินไม่ลงคุณควรจะฝืนกินซะหน่อยนะอย่างน้อยก็ เป็นประโยชน์กับเด็กในท้อง
นี่ฉันบอกคุณกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าฉันไม่ได้ท้อง
คุณอินครับ ผมกับคุณพ่อแวะมาเยี่ยมครับ สวัสดีครับคุณทยา
ลุงขอแสดงความยินดีด้วยนะกับข่าวดี
ผมว่านะดอกไม้ควรจะใหญ่กว่านี้หน่อยนะ แล้วคุณก็ควรจะมอบให้ตัวเองซะด้วยนะ
คุณทยา
แสดงความยินดีด้วยครับ คุณประชาครับ ยังไงผมขอโทษด้วยนะฮะผมขอตัวก่อนแล้วกันนะฮะ
แสนอิน นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
มันเป็น เรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยค่ะ
อย่างนี้คงไม่นิดหน่อยแล้วมั้งครับ
แล้วนี่คุณลุงกับคุณประพลทราบได้ยังไงเขาว่า
อ๋อกิ่งแก้วเขาบอก
พี่กิ่งแก้ว ตายแล้วมันเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันทั้งหมดเลยค่ะ อินไม่ได้ท้องค่ะ และอินก็ไม่ได้แพ้ท้องด้วย
แล้วกัน
ทำไมถึงรีบไปส่งแขกเร็วนักอะ
คุณลุงทนายกับคุณประพลก็ทราบเรื่องมารยาทดี
ถ้าจะนัดกันมาแสดงความดีใจนะ ก็อย่าให้ผมรู้เห็นมากเลย รอให้หย่ากันก่อนก็ได้
คำก็หย่าสองคำก็หย่าแล้วคุณจะรออะไรกันในเมื่อคุณกับฉันก็ต้องการสิ่งนั้นทั้งคู่
ใจเย็นดิคุณอิน ผมยังแก้แค้นคุณไม่สาแก่ใจเลยนะ คุณมาสวมเขาให้ผมอ่ะ คุณจะให้ผมปล่อยคุณไปง่ายๆได้ยังไงอ่ะ
แล้วคุณจะเอายังไง จะฆ่าฉันให้ตายคามือก็ทำสิ
เก็บชีวิตคุณกับลูกของคุณไว้ให้ดีดีกว่า ไว้ไปครองรักกับคนที่คุณรักเถอะไป
ฉันบอกตั้งกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าฉันไม่ได้ท้องไม่ได้ท้อง
คนอย่างคุณนะ พูดอีกกี่หมื่นกี่พันครั้งผมก็ไม่เชื่อหรอกผู้หญิงคุณน่ะไม่มีอะไรให้น่าเชื่ออีกแล้ว
นี่คุณ
คุณอิน เฮ้ย คุณอิน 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 เชิญเลยครับคุณหมอ เชิญเลยฮะ ภรรยาผมเอง ครับสวัสดีครับ ผมพาหมอมาดูอาการคุณ
ฉัน
อย่าดื้อสิ คุณไม่สบายนะ เชิญหมอตามสบายเลยครับเดี๋ยวผมออกไปหาของว่างให้คุณหมอ ครับ
อาการเป็นยังไงบ้างครับคุณอินทร
ดิฉันเป็นอะไรคะ
เท่าที่ผมตรวจดูนะครับก็ไม่พบอาการผิดปกติอะไร
แต่ทำไมดิฉันรู้สึกกระอักกระอ่วนแล้วก็เพลียมากเลยค่ะ
คุณอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอก็ได้นะครับ แล้วก็เครียดด้วย
คงจะเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่
ผมจัดยาบำรุงให้ชุดหนึ่งนะครับ คุณอินลองทานดู ถ้าเป็นไปได้ พยายามตัดเรื่องเครียดลงไปซะบ้างก็จะช่วยได้มากครับ
ภรรยาผมไม่ได้ท้องใช่ไหมฮะ
ครับเธอไม่ได้ท้อง กะแล้ว
นึกว่าท้อง
ผมว่าเกิดจากความเครียดและอ่อนเพลียมากกว่านะครับ ให้เธอพักผ่อนมากๆนะ
ครับ เชิญคุณหมอ
เรื่องราวหัวใจ ไม่